พี่ๆที่เขาขายอ่ะเขาบอกว่าเม็ดแรกอ่ะ15 นาทีจะเห็นผลแพลก็จับเวลาดูเลย15 นาทีแต่ของแพลแค่10 นาทีนะคะคือเห็นผลเลย แพล ชอบกินเผ็ดชอบกินส้มตำชอบกินบุฟเฟ่มีการปวดท้องท้องอืดบ้างคือมีอาการตามมาเยอะมากมันยังอยู่ดีหน้ามืดขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกกินน้ำเปล่าก็อ้วก คือไปกินอะไรอะก็อ้วกหายใจไม่ออกก็เลยขับรถไปหาหมอวันนั้นแทบจะตายเกือบจะขับรถชนกำแพงอะเพราะว่าหายใจไม่ออกแล้วอึดอัดมากคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนพอเป็นกรดไหลย้อนระยะที่3คุณหมอก็ให้ยามากินไปช่วงแรกอาทิตย์หนึ่งหายแต่พอหลัง2 อาทิตย์3 อาทิตย์กลับมาเป็นเหมือนเดิมไปรู้จัก ผลิตภัณฑ์ HASHI GRD 1 เม็ดแรกพี่ๆคนที่เขาขายอ่ะเขาเคลมมาเลยว่า15 นาทีเขาจะเห็นผล เขาก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกก็เลย ทานดูแล้วก็จับเวลาดู จริงๆมันไม่ใช่แค่15 นาทีนะคะมันแค่10 นาทีแพลเห็นผลเลยเห็นผลยังไงคือกินลงมาแล้วแบบมันเย็นตั้งแต่ลำคอจนถึงท้อง แล้วพอก็รู้สึกดีแล้วก็แอบผายลม แล้วก็มีการเลอบ้างแพลก็เลยทานติดต่อกันคือแพลอะไม่อ้วกเลยจากที่เรา แสบร้อนขึ้นมาแบบถึง หน้าอกอะมันก็ไม่มีอาการแบบนั้นมาเลยกลัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เลย ทานต่อเนื่องจนยาวๆไปถึงแบบ2 เดือนเลยแล้วก็แพลก็ทานมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่มีอาการเลยค่ะคือดีมากๆอยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะใครที่เป็นกรดไหลย้อน อยากจะให้ลอง HASHI GRD ค่ะ เขาบอกว่า